ยังไงเราถึงจะรักพระพุทธเจ้าได้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะต้องได้รับความสุขนะได้รับความสำเร็จเนี่ยจากการที่เราเนี่ย ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนหรือคำแนะนำของท่าน ผู้ที่ เจริญทานและกุศลนะแล้วก็มีความชื่นใจว่าได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระบรมศาสดาว่าเนี่ยทานที่เราทำเนี่ย เราได้ทำตามคำสั่งสอนนะเพราะพระพุทธเจ้าสอนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้เป็นผู้ที่ไม่ยากจนในสังสารวัฏเนี่ยทำให้เรามีทรัพย์เนี่ยทำให้เราเนี่ยได้สวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติเนี่ยถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นได้เนี่ยเราก็รู้สึกแล้วว่าโอ้เรามีความชื่นใจว่าที่เราได้ดีก็เพราะว่าเราเนี่ยได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า แต่ถ้าเกิดอัธยาศัยเราเนี่ยมันกลายเป็นคนชอบทำบุญหรือชอบช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยแต่ลืมไปว่าเราทำเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าเราเชื่อฟังพระธรรมคำสั่งสอนไม่ได้เป็นเพราะว่าเราเนี่ยทำเพราะว่าพระพุทธเจ้าเคยสอนเราเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยรู้สึกชื่นใจแล้วก็ปลื้มใจไปกับทานที่เราทำเท่ากับเราทำเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ย มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยได้รับคำแนะนำ ได้รับ การสั่งสอนและเราทำเนี่ยบูชาไปถึงพระบรมศาสดานะ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งลองถามตัวเองซิว่า ในขั้นทานและกุศลที่เราทำเนี่ยเราชื่นใจนะทำทีไรแล้วปลื้มใจแล้วหรือยังคราวนี้พอมาในเรื่องของศีลเนี่ยเราเคยรักษาแล้วเราเคยปลื้มใจไหมว่าเราเนี่ยได้รักษาแล้วเราชื่นใจ ใช่ไหมถ้าเกิดเรารักษาแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วเราคิดว่าเราเราดีเองเราเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลและเราก็เชื่อว่าไม่ทำให้คนอื่น เดือดร้อนเราก็จะไม่เดือดร้อนอะไรทำนองนี้มันก็ไม่เท่ากับ ศีลที่เราสมาทานแล้วก็พยายามปฏิบัติตามด้วยความเคารพยำเกรงในพระพุทธเจ้า แล้วเราก็จะรู้สึกเลยว่าอ๋อเราได้ดีไม่ลำบากไม่เดือดร้อนเนี่ย แล้วก็ไม่ตกไปยังโลกที่ชั่วเนี่ยแล้วเราก็เพียรรักษาศีลมาตั้งแต่ในอดีตจนกระทั่งทำให้เราเนี่ยได้อัตภาพเนี่ยได้เป็นมนุษย์เนี่ย ก็เพราะว่าเรารักษาศีลนะงั้นใครที่ รักษาศีลแล้วก็ชื่นใจเนี่ยแสดงว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยยกระดับมาถึงเราเนี่ยมีความปลื้มและก็ศรัทธาในพระพุทธเจ้าในระดับศีลได้แล้วนะ แค่นั้นยังไม่พอนะความรักความศรัทธาที่มีในระดับศีลเนี่ยก็ยังไม่มีเท่ากับสมาธินะที่เราเริ่มมาเจริญภาวนาและพอเราปฏิบัติได้ดีใจเราสงบไม่ว่าจะเป็นการเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยหรือเรามาเจริญพุทธานุสติเนี่ย ถ้าเราเนี่ยมีความสุขนะได้ฌานนะยิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดเราได้ปฏิบัติอานาปานสตินะได้ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยเราได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนความรักความผูกพันเราเนี่ยมันก็จะรักในระดับเขาเรียกอะไรล่ะระดับที่ผู้ที่ทำฌานสมาบัติได้รักพระพุทธเจ้าได้ คราวนี้เราก็จะมีความมั่นใจอีกแล้วว่า ในเรื่องของวิปัสสนาญาณเนี่ยที่เราจะไปเห็นรูปนามตามความเป็นจริงเนี่ยที่เราจะไปปฏิบัติรูปกรรมฐานนามกรรมฐานในการที่เราจะไปเห็นเหตุของรูปของนามเนี่ยมันก็เป็นไปได้เราก็เลยมีความมั่นใจนะแล้วก็ยกระดับความเชื่อมั่นศรัทธาขึ้นไปว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้กำลังของสมาธิเนี่ยนะเป็นบาทฐานในการที่เราจะไปเกิดวิปัสสนาญาณในขั้นต่างๆนะตามที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ เราก็จะยิ่งปลื้มใจและก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่มาบอกกล่าวพวกเราให้เราเนี่ยได้ทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมาจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ทำให้เราเนี่ยสามารถปฏิบัติได้จนถึงขั้นนี้ความชื่นใจเนี่ยความปลื้มปิติเนี่ยมันก็จะยิ่งมากขึ้นอีกในระดับของผู้ที่มีวิปัสสนาญาณและถามว่า ความรักความศรัทธานะความปลื้มใจของพระโสดาบันในระดับพระโสดาบันจะขนาดไหน หรือจะระดับพระโสดาบันก็ยังไม่พอต้องยกระดับไปเป็นระดับพระสกทาคามีนะที่แบบมีก็เรียกว่ากิเลสเบาบางลงไป นะ ก็ยิ่งรักพระพุทธเจ้ามากขึ้นใช่ไหมหรือจะเป็นระดับพระอนาคามีเนี่ยที่หมดความโกรธแล้วหมดกามราคะแล้วเนี่ยโอ้ความสุขระดับนั้นก็จะต้องเหมือนกับพระพุทธองค์เนี่ยให้ความสุขกับเราอ่ะทำไมเราจะไม่รู้สึกปลื้มนะจนในที่สุดแล้วเนี่ยเป็นระดับพระอรหันต์เลย ก็เรียกได้ว่าผู้ที่จะรักพระพุทธเจ้าเข้าใจพุทธคุณได้มากที่สุดนะในระดับพระอรหันต์ก็จะเข้าใจในระดับพระอรหันต์กันเองนะในระดับของพระปัจเจกพุทธเจ้าก็จะเข้าใจนะความยิ่งใหญ่ของพระปัจเจกพุทธเจ้ากันเองนั่นแหละนะหรือในระดับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็จะได้ในระดับนั้นนะงั้นพระคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆก็แล้วแต่ว่าเนี่ยเราเนี่ยจะสามารถเข้าใจในระดับไหน